เช้านี้นะจ๊ะ มาแล้ว มาแล้วเร็วลูกมา มา มาแล้วเร็ว พี่นัทปล่อยพี่โถแล้วนะคะ FC ทุกคนนะคะ ลองปล่อยเขาคืนหนึ่ง เขาก็วิ่งเล่นอยู่แถวนี้ เนาะไม่ไปไหน มาเร็วมาหาแม่เร็ว พี่โคกก็อิจฉาต้องมัดพี่โคกนะคะ FC เพราะว่า พี่โคกเด็กน้อย จะตามพี่โถมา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  มาแม่เร็ว ไปไหนมาเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม หาเพื่อนมาเหรอ พี่โคกหาเพื่อนมาเหรอมา ตัวหาแม่มาเอ้ยคิดถึงโอ้โหเก่งมากไปไหนมาเดี๋ยวแม่จะใส่ปลอกคอให้ใส่แค่ปลอกคอนะ เอาปลอกคอไปทิ้งไหนล่ะแม่ใส่ใหม่โอเคโอเคโอเคพี่โถเก่งมากพี่โถเก่งมากโอเคเห็นไหมพี่โถคิดถึงบ้านเนาะพี่โถจะไปไหนเนาะไปเล่นน้ำไหนมาโอเคโอเคเล่นน้ำไหนมาอย่าไปเห่าเขานะอย่าไปเห่าเขานะใครมาบ้านอ่ะโอ้ยโอ้ยคิดถึงสวัสดีครับก่อนนั่งลงดีๆก่อนนั่งลงครับก่อนนั่งลงครับเอามือมาให้แม่ โถครับ เร็วเอามือให้แม่น้องไม่ปล่อยมาหรอกสวัสดีครับก่อนเร็วโอ้ยเก่งมากนี่ฟังแม่ก่อนเราเจรจากันก่อนอย่าไปเห่าใครเขาเนาะโอเคเราอยู่แต่บ้านของเรานะอยู่แต่บ้านๆนะ โอเคไหม สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับแม่ก่อนไม่เจอกันมือมาขอมือหน่อยขอมือครับก่อนมือครับก่อนเร็ว เอาไปก็เหรอ ไปไปสำรวจอย่าไปไกลนะลูก โอเค เออไล่นกไล่นกไล่นก ปล่อยพี่โถเดินเล่น มาเร็วเร็ว มาอยู่กับน้องแล้วน้องเรียกแล้วเร็ว เออนั่งนั้นเนี่ย ชมวิว นู้นนี่สิ พ่อจาน บ่ได้ยิน <laughs> อีพ่อ บ่ได้ยิน <laughs> พ่อจันนั่นเห็นไหมโอเคเห็นไหมเยี่ยมนะคะ FC พี่โถไม่เห่ารถนะคะไม่ไล่รถเนาะ เขาให้เขาชุนเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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  พี่เกียปล่อยไม่ได้หรอกโอ้นกเต็มเลย นกกระจอก นี่ อ่ะแม่ปล่อยนะคะหนูเช้านี้หนูก็ปล่อยพี่โถแล้วนะคะ FC ปล่อยตั้งแต่เมื่อคืนนี้แหละมานี่มาลูกมา ปล่อยพี่โถแล้วให้เขาเดินเล่นให้เขาเป็นอิสระเช้านี้ก็อึมครึมพี่โคกแม่ถ่ายคลิปเดี๋ยวก่อนลูก พี่โคกนี่ปล่อยไม่ได้นะคะ FC ไปนู่นน่ะ ปล่อยแล้วไปกับพี่กิ เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิทีละตัว ทีละตัว ทีละตัว นะ ไปเราให้ข้าวปลาก่อน ก่อนที่เราจะลืม แม่ไม่อยู่แล้วนี่ค่ะ แม่บอกว่าใส่ปุ๋ยบัวด้วยนะ ยังไม่15 วันนะคะ เดี๋ยวค่อยใส่นะคะ15 วันใส่ที นี่ อันนี้ไม่กุ๊ก อันนี้ไม่ต้องเรียกกุ๊กกุ๊ก หลังบ้านต้องเรียกกุ๊กกุ๊กนี่ มากินข้าว ครับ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  นี่ดีมากนะ พี่โถมีอิสระแล้ว เดินเล่นลูกเดินเล่น เดินไปไหน พี่โถหาแม่ดิมา ไปไหนอีกอะ ไปนะ ไปไล่นกนะลูก นี่นกกาก็ออกทำมาหากินเช้านี้แล้วเด้อนะคะ FC เนาะ นกกระยาง น่าจะเป็นนกกระยางนะ พี่โถก็ยืนชมนกชมไม้กันไป นะคะ มานี่ลูกมา นี่ โอ้ พี่เพชร อ่อยเหยื่อปลาไว้จะได้ปลาบ่เนี่ย เดี๋ยวลองดูเด้อ ขอเดินออกกำลังกายนะคะ รับชมบรรยากาศที่สดชื่นนะคะ นู่นไล่นกไล่นก <laughs> ไล่นกไล่ไปลูกไล่ไปนกอ่ะไล่ไปโอเคโอเค ไล่ไปไล่ไป เดี๋ยวพี่นัทว่าจะกลับมาออกกำลังกายนะคะ FC อย่างจริงจังแล้วเนาะเช้ามาใส่ชุดอวกาศ แต่ว่าพอจะไปทีไรนะตั้งใจทีไรนะว่า ค่อยที่ออกกำลังกายและ ค่อยที่ไปถีบจักรยานและ เนี่ย อย่างเงี้ยนะ FC ฝนตก มาพี่โถมา ลองเรียกพี่โถสิมาเร็วๆมาเร็วๆมานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยไป มาเร็วๆมาคุยกับแม่ก่อนเร็ว นะ นั่งเกานั่งเฝ้าบ้านเนี่ยก็เดินอยู่แถวเนี้ย นะเมื่อคืนก็ฝนตกลงมานะนิดหน่อย วันนี้ พอเช้าก็ได้ตกอีกโทษโทษโทษไปเร็ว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 มาเร็ว มาเข้าบ้านแล้วนะ นี่ ต้นไม้ที่เขาเอามาให้นี่เริ่มแตกใบอ่อนแล้วนี่ เราก็เดินอยู่แถวบ้านเช้ามาพี่นัทต้องกินน้ำนะ FC พอไม่กินน้ำนะ พี่นัทก็จะสะอึก เป็นอะไรก็ไม่รู้ กินน้ำวันนี้ลุงจะมาได้ไหมเนาะเนี่ยเนาะ ฝนครึ้มฟ้าครึ้มฝน นี่เขาเดินชมนกชมไม้นะคะเป็นการออกกำลังกาย ไปในตัวรู้สึกว่า พุงสีออกนะต้องรีบทำพุงให้หายนะ มาแล้วมาแล้วสิมาแล้วเร็วเร็วมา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 ดูกับน้องที่มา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 โอ้ยไอ้น้องคือใจสีขาดมันเป็นยางไอ้น้องเนี่ยปล่อยไม่ได้เลย เออ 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 มา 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 พี่โถมา น้องเรียกแล้ว ไม่ แม่ไม่มัด ไม่มัดแล้ว ปล่อยหนูแล้ว กลัวมัดนะคะ สวัสดีเช้านี้นะคะ ขอให้ทุกคนจงมีความสุขกับเช้าที่เขียวๆ นะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยเด้อ ฝนตก เดี๋ยวพี่นัทไปดูลูกก่อนเด้อนะคะ ใจสิขาดแล้วลูกค่อย สวัสดีค่ะ